สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังโค้ชซิโก้ พาทีมฮองอันยาลาย บุกไปเอาชนะเวียตเทลไปได้ 3-0 พร้อมรั้งจ่าฝูงวีลีกฤดูกาล 2021 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังโค้ชซิโก้ พาทีมฮองอันยาลาย บุกไปเอาชนะเวียตเทลไปได้ 3-0 พร้อมรั้งจ่าฝูงวีลีกฤดูกาล 2021 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โค้ชเกียรติศักดิ์อ่านเกมเป็น และรู้ว่าจะใช้ใครในตำแหน่งไหน มุมมองท่านต่อมาครับ คองเฟืองมักจะเป็นตัวเสริมที่ดีในช่วงครึ่งหลัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สุดยอดมาก ยินดีกับคองเฟืองและฮองอันยาลายด้วยนะ ชื่นชอบโค้ชซิโก้มาก ทั้งใจเย็นและมีรอยยิ้มที่เป็นมิตรเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเพราะว่าเวียตเทลเล่นได้แย่มาก ทำให้เกมนี้มันพัง กองหลังเข้าประกบตัวได้ไม่ค่อยดีพอ ทำให้คองเฟืองสามารถยิงประตูได้อย่างสะดวกสบาย เวียตเทลในช่วงครึ่งแรกไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่คู่ควรสำหรับการเป็นแชมป์ลีกเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หน้าของโค้ชเกียรติศักดิ์ดูมีอารมณ์ขันดีนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉลองยังกับได้เป็นแชมป์ ยินดีด้วยนะฮองอัญญาลาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฮองอัญญาลายเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในลีก และเล่นอย่างแฟร์เพลย์ ไม่เล่นสกปรกเหมือนกับทีมที่เหลือ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า คองเฟืองยังคงมีอิทธิพลอย่างมากเสมอ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชซิโก้น่ารัก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉลองยังกับได้แชมป์ มุมมองของชาวเวียดนามท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า เป็นแชมป์ให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยมาฉลองก็ได้นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชเกียรติศักดิ์ยังดูหน้าเด็กอยู่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชเกียรติศักดิ์เรียนรู้ภาษาเวียดนามมานานแล้ว แต่เขาก็ยังพูดได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันไม่ใช่แฟนของฮองอัญญาลายนะ แต่ก็ชอบทีมนี้ เพราะว่าเป็นทีมที่อยู่ติดกับชายทะเล และมีผู้เล่นที่เก่งๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะฮองอัญญาลาย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อหานะ แต่ช่วยหาวิธีการเฉลิมฉลอง หรือการขอบคุณแฟนๆที่มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครหน่อยได้ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุดยอดเลยซิโก้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า คองเฟืองอยู่ที่ไหนที่นั่นก็แข็งแกร่ง คอมเมนต์ท่านมาครับฮองอันยาลายพัฒนาขึ้น และโค้ชซิโก้ เข้ามาเปลี่ยนความคิดของทีมฮองอันยาลายไปอย่างสิ้นเชิง มีเลือดนักสู้ และความปรารถนาที่จะต่อสู้มากขึ้น ตอนนี้ถึงเวลาที่จะกลุยทางเพื่อชัยชนะแล้วใช่หรือไม่ เล่นเพื่อความสนุกสนาน อย่างที่ท่านดึกเคยกล่าวเอาไว้อีกครั้ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อก่อน ในช่วงที่ซิโก้เป็นนักเตะทีมชาติไทย และโค้ชทีมชาติไทย เวียดนามถึงมักจะล้มเหลวเสมอ เขาคือคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริง มุมมองท่านต่อมาครับ ยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับฮองอันยาลายที่ฉันรัก มันเป็นเกมที่สนุกมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วันนี้มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม โค้ชเกียรติศักดิ์กล้าหาญมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชเกียรติศักดิ์โด่งดังมากเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ มีโค้ชเกียรติศักดิ์นี่มันดีจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ระดับของโค้ชเกียรติศักดิ์มันแตกต่างจากโค้ชภายในประเทศสำหรับแท็กติกของโค้ชเวียตเทล ความอันตรายทั้งหมดอยู่ที่ปีกเพียงแค่ฝั่งเดียว ปล่อยให้แพ้ไปเถอะ มุมมองท่านต่อมาครับ โค้ชเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองนั้นเก่งจริงๆ ฮองอัญญาลายเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม มีแท็กติกที่ชัดเจนและอันตรายมาก เยี่ยมเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ผู้เล่นเก่งหรือว่าโค้ชดี จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า โค้ชเกียรติศักดิ์เก่ง และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมฮองอัญญาลายเองก็เล่นดีเหมือนกันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฟุตบอลมันก็มักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ถ้ายังไม่เตะ ก็อย่าเพิ่งพูดว่าแพ้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอล แม้แต่ทีมระดับโลก ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับทีมท้ายตารางได้เลย มันคือเรื่องปกติ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชเกียรติศักดิ์ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ เขาคือหนึ่งในโค้ชที่มีระดับและเป็นมิตร แม้ว่าคุณจะเคยทำให้ทีมชาติเวียดนามเจ็บปวดมาอย่างมากมาย แต่ฉันก็ยังคงรักคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชเกียรติศักดิ์เป็นกันเองกับแฟนๆฮองอัญญาลายอย่างมากเลย มุมมองท่านต่อมาครับสำหรับโค้ชคนนี้ต้องยอมรับว่าเขามีความสามารถจริงๆ ไม่ได้พูดถึงแค่ความประทับใจในการคุมทีมฮองอัญญาลายเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงตอนที่เขาคุมทีมชาติไทยด้วย เวียดนามไม่เคยอยู่เหนือกว่าไทยในยุคของเขาเลย ดังนั้นต้องยอมรับว่าเขาคือโค้ชที่เก่งและมีแท็กติกที่ดี คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผู้เล่นเวียดนามคงจะได้เรียนรู้อะไรจากโค้ชชาวไทยบ้างแล้ว เพราะว่าเขาคือโค้ชที่ดีและมีศีลธรรม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ซิโก้เป็นโค้ชที่อัธยาศัยดีและมีความเป็นมืออาชีพ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ว่าแต่นานแค่ไหนแล้ว ที่พวกเราไม่ได้เห็นทีมฮองอัญญาลายเป็นจ่าฝูงของวีลีก ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ฉันนึกว่าโค้ชเกียรติศักดิ์จะสามารถพูดภาษาเวียดนามได้ซะอีก คอมเมนต์ท่านมาครับ หลังจากโค้ชปาร์คฮังซอแล้ว โค้ชทีมชาติเวียดนามคนต่อไป ก็น่าจะเป็นโค้ชด่วนเงียนดึกและโค้ชเกียรติศักดิ์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การที่ประเทศไทยไม่สนใจเขา และกลับไปเลือกโค้ชชาวญี่ปุ่น มันคือความล้มเหลว มุมมองท่านต่อมาครับ รอมานานกว่า 10 ปีแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมทีมที่แข็งแกร่งอย่างทีมฮานอย ถึงแพ้ให้กับทีมนำดิน 3 ลูกได้ล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ระดับของโค้ชไทยอย่างซิโก้นั้นดูแตกต่างออกไป เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะโค้ชเกียรติศักดิ์ พาฮองอัญญาลายคว้าแชมป์ให้ได้นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชเกียรติศักดิ์นั้นเก่งจริงๆ ไม่ชอบก็ว่าไม่ชอบ แต่ถ้าดีก็ต้องว่าดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รู้สึกรักโค้ชชาวไทยคนนี้เลย มุมมองท่านต่อมาครับฮองอัญญาลายจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เขาคือคนที่ชอบวิจารณ์ฟุตบอลเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทำไมเขาถึงไม่พูดภาษาเวียดนามล่ะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โต้กลับเร็วแบบนั้น จะโทษแต่กองหลังได้ยังไง เป็นกองหลังนี่มันยากเนอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ลุยไปเลย พยายามอยู่ในอันดับ top 5 ตอนที่จบฤดูกาลให้ได้นะฮองอัญญาลาย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นเวลากว่า 7 ปีแล้วที่ไม่ได้ขึ้นนำจ่าฝูง มันช่างยาวนานยิ่งนัก มุมมองท่านต่อมาครับ โค้ชแชมป์ลีกของเวียดนาม มีโอกาสสูงที่จะพาทีมตกชั้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชชาวตะวันตกห่วยแตกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อยู่บนยอดดอยมันหนาวนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าฮองอัญญาลายจะคุ้นเคยกับมันมากแค่ไหน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ควงเจือง ดึกถัง เวียดฮวง ล้วนแล้วแต่เป็นโค้ชในวีลีก แต่พวกเขาทุกคนก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับโค้ชซิโก้ และเร็วๆนี้ก็จะถึงตาของโค้ชจูดินเจียม เล่หุ่นดึก และโค้ชเหงียนวันศรีแล้วล่ะ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชเกียรติศักดิ์เพิ่งจะกลับมาคุมทีมฮองอัญญาลาย แต่ก็เห็นได้ถึงความแตกต่างจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อซิโก้กลับมาแล้ว ผมสงสัยว่าจะมีใครสามารถเอาชนะเขาได้บ้าง ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกที่เคยดูถูกโค้ชเกียรติศักดิ์หายหัวไปไหนกันหมด คอมเมนต์ท่านมาครับ ซิโก้ไทยเพิ่งจะได้เข้าร่วมกับสโมสรฮองอันยาลายได้เพียงไม่นาน และกองหน้าเบอร์หนึ่งของเวียดนามเหงียนคองเฟืองในวงเล็บเบอร์ 10 กับสุดยอดพรสวรรค์ด้านฟุตบอล และลูกยิงที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ซิโก้ไทยนี่เจ๋งจริงๆ นักเตะเบอร์ 93 ที่เล่นเป็นปีกซ้ายของทีมเวียตเทล ดูจะตื่นตระหนกไปหน่อยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ พอเปลี่ยนโค้ชก็เห็นได้ถึงความแตกต่างเลย นักเตะแต่ละคนดูจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่าฮองอันยาลาย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชซิโก้ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยทีเดียว นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังโค้ชซิโก้ พาทีมฮองอันยาลาย บุกไปเอาชนะเวียตเทลไปได้ 3-0 พร้อมรั้งจ่าฝูงวีลีกฤดูกาล 2021 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบเลยโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ